เสียงนะครับ อันนี้ต่อ Channel 1 ไม่จีไม่ฮัมนะครับ อันนี้ balance ยังไม่ได้ยึดนะครับ เดี๋ยวจะยึดอีกที ตัวนี้แท่น 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองโมใหม่นะครับ คาดดีมีป้องกันสายช็อตนะครับ ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 2 12 นิ้วได้ข้างละ 4 นะครับ ไม่จีไม่ฮัม
แจ่มจริงนะกานดา งามตาเย้ายวนชวนหน้าเคล้าคลึง ปากคอคางคิ้วคิ้วนิ่มนวลเป็นหนึ่ง
โอเค ดังปกตินะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บรายละเอียดแล้วก็ปิดฝานะครับ โอเค จัดไปครับ